ไทยประกันชีวิต รถจักรยานยนต์ Suzuki Let's Camela Baby Two Way Powder Bright
เอาละค่ะกลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งหนึ่งค่ะ กับช่วงนี้โอ้
โอ้โหบางกอก
บางกอก ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะเป็นรอบชิง Champ of the champ แล้วนะคะ ของปีที่ 7 ค่ะ รอบไขว้คู่ที่ 2 นะคะ ซึ่งเสาร์ที่แล้ว เราแข่งคู่ที่ 1 ไปแล้วค่ะโน้ตนั่นก็คือโรงเรียนจ่านกร้องจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ครับ
เขาไปถึงแชมป์ฤดูหนาว เอาชนะโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นรองแชมป์ฤดูฝนเขาไปรอชิงแชมป์เลยค่ะ นอนรอเลย
แล้ววันนี้อีก2โรงเรียนนะครับโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจังหวัดสมุทรปราการส่วนกาญจนบุรีนี่พนมทวนนี่เขาเป็นถึงแชมป์ฤดูร้อน
โอ้ได้แชมป์มาค่ะ
ส่วนวิสุทธิกษัตรีจากสมุทรปราการนี่เขาเป็นรองแชมป์ฤดูหนาว
เอาเพิ่งได้ไปหมาดๆ
นี่ไงผมอยากจะรู้นักว่าเขาซ้อมกันมาเพื่อจะมาไขว้กันเนี่ยเขามีทีเด็ดอะไรผมว่าน้องทั้งสองโรงเรียนนี่เก่งทั้งสองโรงเรียนเลยซ้ำไป
โอ้ จริงด้วยค่ะแล้วก็รอบควายเป็นรอบที่สำคัญมากๆเขาซุ่มอะไรกันอยู่
ครับ นี่
อ้าวต้องไปดูกันกับช่วงนี้เลยค่ะโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
มาเริ่มกันที่โรงเรียนวิสุทธิกษัตรีกันก่อนเลยครับ นี่ครับน้องตันหยงนักร้องนำเขาบอกว่าวันนี้มีแขกพิเศษจะมาแนะนำให้รู้จักด้วยครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่าเขาเป็นใครกัน
นี่ไงคะแขกคนพิเศษของตันหยงเองค่ะ
นี่ครับน้องอันอันแต่เอ๊ะเขาเป็นใครล่ะครับน้อง
ค่ะและน้องอันอันนะคะ ก็เป็นน้องสาวแท้ๆของตันหยงเองนะคะ พอเวลาครูให้พักน้องอันอันก็จะคอยร้องเพลงให้
พูดมาขนาดนี้อย่างนั้นขอชมหน่อยสิครับ
เหยียบย่องเยืองยางจำหางเมืองแม่ยา จากบิดา
โอ้โหเสียงบาดใจพี่เหลือเกินครับน้องจะเจอคู่แข่งเอาซะแล้วครับไม่แน่โอกาสหน้า
มารดา มองข้าวในนาแล้วใจมา
อาจจะเห็นน้องอันอันมาร้องในรายการก็ได้นะครับเนี่ย มากันอีกฝั่งกันบ้างครับนี่ครับนี่ครับน้องอาร์ตนักร้องนำ
เราต่างรักกันเหมือนแฟน
แฮ่
เมื่อเรือด่วนแล่น
ขนาดทำผมไปยังร้องไปด้วยร้องเพลงอะไรอยู่ครับ
ถึงเมืองปทุม อ๋อร้องเพลงแม่ค้าตาคมครับ
ฟิตขนาดนี้เตรียมความพร้อมมาขนาดไหนครับ
<laughs> ก็วันนี้ถือว่าเตรียมพร้อมเต็มที่ครับเพราะว่าเราต้องการที่นำสิ่งดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องทางรายการชิงช้าสวรรค์นะครับแฟนคลับชิงช้าสวรรค์ได้รับชมกัน
อย่างนั้นร้องให้ท่านผู้ชมอีกรอบหน่อยสิครับ
พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้าน
หน้าหวานเสียงหวานขนาดนี้ช่วงหน้ามาติดตามฟังกันเต็มๆนะครับ
แพ น เราต่างรัก
แต่ตอนนี้
พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพน
สิ่งหนึ่งที่มองพนมทวนวันนี้พนมทวนครับวันนี้เธอเรื่องโชว์อ่ะ
เราต่างรักกันเหมือนแฟน เมื่อเรือด่วนแล่น
ครูต้องบอกว่าหนู top form ครับวันนี้หนูโอเคมาก
ถึงเมืองปทุม
โอ้โห
เรือด่วนวิ่งไปเหมือน